สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้นะครับก็จะเป็น รายการตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยเพราะว่ามีผู้ที่ถามเข้ามา ว่า วันสงกรานต์มีความสัมพันธ์กับโหราศาสตร์ไทย อย่างไรบ้าง ก็คงจะเนื่องในโอกาสที่ใกล้กับวันสงกรานต์ก็เลยมีผู้ส่งคำถามเข้ามา ในปัจจุบันนั้นเทศกาลสงกรานต์กับคนไทยเราก็กลายเป็นของคู่กันเหมือนกับที่ฝรั่งชาติตะวันตกก็จะมีเทศกาลคริสต์มาสหรือคนเชื้อสายจีนก็จะมีเทศกาลตรุษจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตั้งแต่ยุคสมัยของน้าชาติหรือว่าพลเอกชาติชายชุนหวันท่านก็ได้เริ่มให้มีวันครอบครัวขึ้น เป็นครั้งแรกเมื่อ 14 เมษายน 2533 เป็นต้นมา ซึ่งก็เป็นวันคาบเกี่ยวต่อเนื่องจากวันสงกรานต์ก็ทำให้วันสงกรานต์ยิ่งกลายเป็นเทศกาลที่ ยิ่งใหญ่ขึ้นสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติของวันสงกรานต์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการนำเอามาจากเรื่องราวที่จารึกเอาไว้ที่วัดพระเชตุพนที่เป็นเรื่องราวของท้าวกบิลพรหมในการตอบถามปัญหากันนั้นนะครับผมก็จะไม่ยกมาเล่าซ้ำให้ท่านฟังอีกเพราะว่าคงจะทราบกันอยู่แล้วแต่ก็จะมากล่าวถึงตรงคำถามที่ถามเข้ามาเลยว่าวันสงกรานต์นั้นมีความสัมพันธ์กับโหราศาสตร์ไทยอย่างไรเป็น เรื่องสำคัญ วันสงกรานต์หรือที่เราเรียกกันว่าตรุษสงกรานต์นั้นจริงๆมาจากคำสองคำนะครับคำว่าตรุษก็แปลว่าการตัดหรือขาดในที่นี้ก็หมายถึงตัดปี ขาดจากปีหรือสิ้นปี ก็เป็นการ อ้างถึงวันสิ้นปีที่ผ่านพ้นมาโดยสวัสดิภาพในรอบปีหนึ่งๆก็คือเป็นการส่งท้ายปีเก่านั่นเอง ส่วนคำว่าสงกรานต์ก็แปลว่าการย้ายที่การเคลื่อนที่ในที่นี้ก็จะหมายถึงการที่พระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีใหม่ก็คือ วันขึ้น เดือนใหม่หรือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองถ้าเป็นมหาสงกรานต์ก็คือเป็นการเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าไปสู่ราศีเมษซึ่งเป็นการเริ่มต้นจากราศีใหม่ก็จึงเป็นวันขึ้นปีใหม่ ดังนั้นตรุษสงกรานต์จึงมีความหมายที่เข้าใจได้ง่ายๆว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัดขาดจากปีเก่าเพื่อเข้าสู่ปีใหม่ที่ย่างเข้ามาหรือกล่าวได้ง่ายๆว่าก็เป็นช่วงเวลาของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ความสัมพันธ์ระหว่างวันสงกรานต์กับโหราศาสตร์ไทยนั้นก็เรียกกันได้ว่าแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว เพราะการเริ่มต้นสงกรานต์นั้นก็จะเริ่มนับเมื่อพระอาทิตย์โคจรย้ายราศี โดยยกออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นราศีแรกของจากราศีณจุดนี้ก็จะเป็นภาระของโหรหลวงในสมัยโบราณ ที่จะต้องเอามา คำนวณนะครับก็ต้องยกเอากระดานชนวนออกมานั่งคำนวณขีดเขียนหาวันเวลาที่ถูกต้องในขณะที่พระอาทิตย์โคจรย้ายราศี วันเวลาที่โหรหลวงคำนวณออกมาได้ก็คือเป็นวันสงกรานต์นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นวัน ขึ้นปีใหม่ เมื่อทราบวันเวลาที่พระอาทิตย์โคจรย้ายราศีก็เป็นหน้าที่ของโหรหลวงต่อไปในการที่จะบอกว่าวันสงกรานต์ที่จะตรงกับวันใดวันหนึ่งในรอบสัปดาห์เช่นเป็นวันจันทร์วันอังคารหรือเป็นวันพุธ ก็จะมี ลูกสาวของท้าวกบิลพรหมท่านใด มาทำหน้าที่เป็นนางสงกรานต์ในปีนั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีกำหนดเอาไว้ตายตัวเช่นถ้าตรงกับวันอาทิตย์นางสงกรานต์ก็จะเป็นลูกสาวท้าวกบิลพรหมที่มีชื่อว่าทุงสะเทวีถ้าตรงกับวันพุธ นางสงกรานต์ก็จะเป็นนางมณฑาเทวี ซึ่งในปี 2567 นี้ก็จะตรงกับวันเสาร์นางสงกรานต์ก็จะเป็นนางมโหธรเทวีในการคำนวณของโหรหลวงนั้นนอกจากจะได้วันที่พระอาทิตย์จะโคจรย้ายแล้วก็ยังทราบถึงเรื่องของเวลาที่แน่นอนที่พระอาทิตย์จะทำการโคจรย้ายออกจากราศีมีนนะครับเข้าไปสู่จุดแรกของ ราศีเมษซึ่งเวลาที่ได้ณตรงจุดนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ในการกำหนด เรียกว่าอริยบทของนางสงกรานต์ว่า ลูกสาวของท้าวกบิลพรหม ท่านใดเสด็จมาและจะเสด็จมาในอริยบท แบบใดนะครับซึ่งก็จะมีกำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าพระอาทิตย์ยกออกจากราศีมีนนะครับเข้าสู่ราศีเมษในช่วงเวลารุ่งเช้ารุ่งเช้าก็คือ 6 นาฬิกาจนถึงเที่ยงนะครับตั้งแต่เวลารุ่งเช้าถึงเที่ยง นางสงกรานต์ก็จะเสด็จมาในท่ายืนบนสัตว์ที่เป็นพาหนะ คราวนี้ท่านเลย เที่ยงมาแล้วนะครับพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่ เที่ยงวันจนมาถึงย่ำค่ำก็คือตั้งแต่ 12 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็น นางสงกรานต์ก็จะเสด็จมาในท่าประทับนั่งบนหลังสัตว์ที่เป็น พาหนะนะครับก็คือจากยืนมานั่งนะครับ เสร็จแล้วถ้าพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่ช่วงเวลาพลบค่ำจนถึงเที่ยงคืนก็คือตั้งแต่6โมงเย็นหรือ18นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนก็คือ24นาฬิกานางสงกรานต์ก็จะ ไสยาสน์แล้วนะครับคราวนี้มาในอริยบทไสยาสน์มาบน หลังของสัตว์ที่เป็นพาหนะแต่ไม่ได้ไสยาสน์แบบหลับมาเลยนะครับในช่วงนี้นางสงกรานต์จะไสยาสน์ลืมเนตรก็คือยังลืมตาอยู่ยังเปิดตาอยู่ จนกระทั่ง ถ้าเป็นพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษหลังเที่ยงคืนมาแล้วก็คือตั้งแต่ หลังเที่ยงคืน 00.01 นาฬิกาจนไปถึง6โมงเช้า นางสงกรานต์ก็เสด็จมาในท่าไสยาสน์หลับเนตรบนสัตว์ที่เป็นพาหนะนะครับก็ไล่เลียงมาเลยนะครับตั้งแต่ยืนนั่ง ไสยาสน์ลืมเนตรแล้วก็ไสยาสน์ หลับเนตรมาก็จะเป็น4อริยบทที่นางสงกรานต์จะเสด็จมาในแต่ละปี นอกจากนี้นางสงกรานต์ในแต่ละปีที่เสด็จมาก็จะมีการกำหนดเครื่องทรงอาภรณ์ต่างๆภักษาหารที่จะเสวยรวมไปถึงสิ่งที่นางสงกรานต์ในปีนั้นทรงถือเอาไว้ ในพระหัตถ์และก็สัตว์ที่เป็นพาหนะอย่างเช่นในปี 2567 นี้นางสงกรานต์ก็คือนางมโหธรเทวีก็ทรงพาหุรัตทัดดอกสามหาว แก้ว นินรัตน์เป็นอาภรณ์ภักษาหารเนื้อทรายพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงตีศูนย์เสด็จไสยาสน์ลืมเนตรมาบนหลังนกยูง ซึ่งข้อมูลต่างๆนะครับที่โหรได้คำนวณและก็กำหนดออกมาตามตำราโบราณนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการพยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในบ้านเมือง ในยุคสมัยโบราณนะครับอย่างเช่น ถ้าปีใดนางสงกรานต์ ภักษาหารเสวย ถั่วงาคำพยากรณ์ก็จะออกมาในแนวทางที่ว่าในปีนั้นในบ้านในเมืองก็จะมีข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ แต่ถ้าปีใดนางสงกรานต์มีภักษาหารเป็นโลหิตคำพยากรณ์ก็จะออกมาในแนวทางที่ว่าในปีนั้น บ้านเมืองก็จะเกิดเหตุ วุ่นวายที่ร้ายแรง ทำให้ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันเลยทีเดียว คำพยากรณ์ต่างๆเหล่านี้หากท่านมีความสนใจนะครับก็ลองย้อนกลับไปทบทวน ร่วมกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราในแต่ละปีดูนะครับแล้วท่านจะได้ข้อสรุปในเรื่องนี้แบบน่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งผมก็ไม่ขอยกตัวอย่างมาในคลิปนี้ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ในช่วงใดเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นในบ้านเมืองนางสงกรานต์เป็นนางใด พระหัตถ์ถืออะไรมาเสวยภักษาหารอะไรมาผมว่า ถ้าท่านเอามาข้อมูลสองส่วนนี้มาประกอบกันก็ น่าอัศจรรย์เลยทีเดียวนะครับถัดมานะครับก็ยังมีคำพยากรณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับวันสงกรานต์อีกหลากหลายประเด็นที่ การคำนวณของโหรก็จะเอาไปใช้ในการพยากรณ์เรื่องราวต่างๆให้กับบ้านเมืองในยุคสมัยก่อนอย่างเช่นว่าปีใดวันสงกรานต์ตรงกับวันเสาร์ ปีนั้น จะเกิดอันตรายกลางเมือง เกิดเพลิงไหม้มีโจรผู้ร้ายชุกชุมแล้วก็ อาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บระบาดได้ แต่ถ้าปีใดวันเถลิงศกตรงกับวันอังคารวันเถลิงศกนะครับไม่ใช่วันสงกรานต์วันเถลิงศกตรงกับวันอังคารในปีนั้น มนตรีทั้งปวงจะอยู่เย็นเป็นสุข แม้จะต่อยุทธด้วยปัจจามิตรณทิศใดๆก็มีชัยชนะทุกเมื่ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ดีนั่นเอง นอกจากนี้โหรหลวงก็จะนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการคำนวณเกณฑ์ต่างๆเพิ่มเติมเช่นเกณฑ์ธัญญาหารในแต่ละปีว่าจะเป็นอย่างไร เกณฑ์เรื่องของนาคให้น้ำว่าจะมีนาคให้น้ำกี่ตัวให้ฝนเท่าไหร่ตกในโลกมนุษย์เท่าไหร่ก็มาจากเกณฑ์ที่คำนวณเรื่องของวันสงกรานต์ แล้วก็มีการ เอาไปคำนวณหาเกณฑ์พิรุณศาสตร์ก็เกี่ยวกับเรื่องของฝนที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับสังคมเกษตรกรรมในสมัยโบราณที่การอุตุนิยมวิทยาก็ไม่ได้ก้าวหน้าไม่ได้มีดาวธงดาวเทียมหรือการมีบอลลูนตรวจสภาวะอากาศเช่นในยุค ปัจจุบันการกำหนดวันตรุษสงกรานต์ขึ้นมาจึงเป็นเสมือนการกำหนดการกสิกรรมในสมัย โบราณว่าในปีนั้นจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เมื่อไหร่จะเริ่มเพาะปลูกฤดูกาลใหม่ได้เมื่อไหร่เรื่องเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากดังจะได้เห็นว่าในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับพระมหากษัตริย์ อย่างเช่นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงกับต้องมีรับสั่งให้โหรหลวง นำคำพยากรณ์ของเรื่องของสงกรานต์ว่ามีข้อมูลใดๆบ้าง ข้อมูลเหล่านี้ก็ทรงโปรดเกล้าให้นำไป แปะติดเอาไว้ที่ประตูพระบรมมหาราชวังในแต่ละปี เพื่อให้ราษฎรที่มีความสนใจได้มาอ่านได้มาคัดลอกเพื่อนำไปใช้งานในสังคมกสิกรรมเกษตรกรรมในสมัยก่อนนั่นเอง การคำนวณหาวันเวลาที่พระอาทิตย์ จะเคลื่อนวนเข้าสู่รอบปีใหม่ของแต่ละภูมิภาคนั้นจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในสังคมเกษตรกรรมของโลกยุคโบราณเพื่อให้มีการกำหนดฤดูกาลเพาะปลูกฤดูกาลเก็บเกี่ยวซึ่งก็จะมีการกำหนดเป็นเทศกาลไป ทั่วโลกของแต่ละอารยธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสหรือว่าเมโสโปเตเมีย ในลุ่มแม่น้ำไนล์แถบอียิปต์นะครับ ในลุ่มแม่น้ำฮวงโหลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงของจีนก็จะมี เทศกาลเหล่านี้ไปจนถึงอารยธรรมที่ข้ามมหาสมุทรข้ามทวีปไปยัง อารยธรรมของพวกมายันพวกแอซเท็กก็จะมีลักษณะเช่นนี้เหมือนกันแต่ในแถบพื้นที่ ภูมิภาคนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเทศกาลสงกรานต์ก็ถือว่าก็เป็นเทศกาลในลักษณะเดียวกันกับอารยธรรมตามสังคมเกษตรกรรมหรือกสิกรรมสมัยโบราณทั่วโลกเพียงแต่เมื่อเวลาผ่านไปวัฒนธรรมต่างๆก็ ปรับเปลี่ยนไปก็ยกตัวอย่างเทศกาลสงกรานต์นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนที่เห็นได้ ชัดเจนก็คือเรื่องของการเล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์ จริงๆแล้วไม่ต้องถอยหลังไปไกลนะครับในช่วงยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นตอนกลางก็ไม่ได้มีการเล่นสาดน้ำกันเป็นล่ำเป็นสันเหมือนในปัจจุบันแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไป แต่ก็ จะเป็นเรื่องที่เน้น การทำบุญทางศาสนาแล้วก็การแต่งกายให้สวยงามด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ๆเพราะว่าเป็นช่วงการขึ้นปีใหม่นั่นเองใครมีเครื่องประดับก็ต้องประดับกันมาเต็มยศ จนถือว่าเป็นเทศกาลที่ต้องแต่งตัวเพื่อประกวดประชันกัน ดังที่มีปรากฏเอาไว้ในนิราศเดือนของเสมียนมีซึ่งเป็นศิษย์เอกของสุนทรภู่ที่กล่าวถึงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งก็ถ้าตรงกับเดือนของไทยก็เรียกว่าเป็นเทศกาลเดือน 5เอาไว้ว่า ล้วนแต่งตัวเต็มงามสามสวาท ใส่สีฉาดฟุ้งเฟื่องด้วยเครื่องหอมสงกรานต์ทีตุดทีไม่มีมอมประดับพร้อมแหวนเพชรเม็ดมุกดา มีเท่าไหร่เท่านั้นฉันผู้หญิง ดูเพลิดพลิ้งเพลาเอกเหมือนเมฆขลานะครับก็ บอกเรื่องราวได้ดีว่า เครื่องแต่งกายต้องสวยงามมีเครื่องประดับมีอะไรก็ต้อง เต็มที่นะครับอย่างที่บอกว่า มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นฉันผู้หญิงนะครับหมายถึงว่าก็ต้องเอามา ประกวดประชันกันหรืออีกตอนหนึ่งที่เสมียนมีก็ได้ประพันธ์เอาไว้ในนิราศเดือนเหมือนกันว่า ฤดูเดือนห้าหน้าคิมหัน พวกมนุษย์สุดสุขสนุกคลัน ไปดูกันพิศวงเมื่อสงกรานต์ ทั้งผู้ดีเข็นใจใส่อังคาส อภิวาทพระพุทธรูปในวิหาร ล้วนแต่งตัวทั่วกันวันสงกรานต์ดูสคลานเพลิดพลิ้งทั้งหญิงชายก็เรียกว่าแต่งกันเต็มที่ไม่มียกเว้นทั้งหญิงและชายนะครับก็ไม่ได้มีการ กล่าวถึงเรื่องของการเล่นสาดน้ำอะไรที่ทำให้เปียกเลยนะครับเพราะว่า ถ้าสาดน้ำกันให้เปียกแต่ละคนก็คงไม่ใส่ชุดใหม่ๆหรือเครื่องประดับดีๆออกมาประกวดประชันกันอย่างแน่นอนจากที่กล่าวมาก็คงจะเป็นคำตอบให้กับท่านได้ชัดเจนว่าวันสงกรานต์กับโหราศาสตร์ไทยนั้นมีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงถือว่า ถ้าปัจจุบันก็ต้องเรียกว่าเป็นบริการสาธารณะของโหรในสมัยโบราณเลยทีเดียวโดยโหรจะทำหน้าที่ ครบถ้วนตาม หลักของโหราศาสตร์ทั้ง3ภาคเลยนะครับทั้งโหราศาสตร์ในภาคการ คำนวณนั่นก็คือคำนวณการโยกย้ายราศีของ พระอาทิตย์จากมีนเข้าสู่เมษและก็ภาคการพยากรณ์ก็คือเอาข้อมูลจากที่คำนวณได้ในส่วนแรกก็มาพยากรณ์ให้ราษฎรในบ้านเมืองได้รับทราบแล้วก็ปิดท้ายด้วยภาคพิธีกรรมต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนในบ้านเมืองนั่นเองอันนี้ก็เป็นคำตอบความเกี่ยวข้องกันระหว่างสงกรานต์กับโหราศาสตร์ไทย สำหรับในตอนหน้าช่องสาระสำราญจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับโหราศาสตร์หรือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องใดมานำเสนอกับท่านนั้นก็ผู้ที่สนใจก็เชิญติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ